สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ <coughs> ขออนุญาตเจ้าของพระด้วยนะครับ พอดี เห็นพระองค์นี้ มันสวยของแม่ชีบุญเรือนนะครับแม่ชีบุญเรือน ปีพ.ศ. 2499นะครับ ออกวัดสัมพันธวงศ์นะครับพระองค์นี้ สวยมากเลยนะครับ พระองค์นี้พอดีเห็นก็เลยจับมาส่องดูนะครับ มันจะมี <coughs> จุดตำหนิ <coughs> อยู่ 3-4 จุดนี่นะครับเนี่ยครับ เนี่ยจุดตำหนิมันจะมี เนี่ยตำหนิจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงซอกแขนด้านขวาเนี่ยจะมี ไข่ปลาแล้วก็ตรงเส้นบังคับพิมพ์ก็จะมีไข่ปลา ไข่ปลาสองไข่นี้จะเป็นกลมเลยนะครับกลมเลย แล้วก็ด้านซ้ายก็จะมี <coughs> ไข่ปลาเล็กๆนะครับด้านขวาจะใหญ่กว่าด้านซ้ายหน่อยนึงนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ไข่ปลาสามไข่นี้จะเป็นกลมเลยนะครับจะกลมเลย เนี่ยครับเดี๋ยวลองส่องดูอีกทีก็ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาตีกล้องดูว่า มันจะกลมขนาดไหนนะครับเนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับ <coughs> จะกลมบล็อกเลย เนี่ยแท้แน่นอนครับถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมตรงเส้นบังคับพิมพ์ด้วยนะครับตรงขอบปิ่นก็จะมีจุดไข่ปลาเนี่ยครับ พระองค์นี้ เสน่ห์มีเสน่ห์มากเลยนะครับเนี่ยครับ จัดว่ามีเสน่ห์เนี่ยครับด้านซ้ายก็จะมีนะครับเนี่ย สวยด้านซ้ายจะเม็ดเล็กกว่าด้านขวาด้านขวาจะใหญ่กว่านะครับนะครับ ปี2499นะครับด้านหลังจะเป็นยันเถาะนะครับออกวัดสัมพันธวงศ์นะครับออกวัดสัมพันธวงศ์เนี่ยครับดูหน้า ดูตานะครับ สวย จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับจะมียันนะอาระหัง อันนั้นจะออกวัดอาวุธนะครับอันนั้นจะออกวัดอาวุธอันนี้ออกวัดสัมพันธวงศ์นะครับ จะเป็นยันเถาะ ยันเถาะจะออก <coughs> วัด <coughs> สัมพันธวงศ์นะครับนี่ครับ ขอจัดว่าขอบปิ้นก็ยังมีนะครับตรงปั๊มยันเถาะก็จัดว่า มีเม็ดไข่ปลาตรงด้านฉัตรด้านบนด้วยนะครับเนี่ย จัดว่าสวยนะครับแท้เล่นหาหลายตังเลยนะครับ2499นี่ครับ สวย เนี่ยขอบปิ้นยังอยู่เลยเนี่ยเห็นเนี่ยไข่ปลาเนี่ยครับไข่ปลาตรงขอบปิ้นเนี่ย ตรงบังคับพิมพ์เนี่ยครับสวยจริงๆครับเนี่ย ตรงซอกไหล่ก็จะเป็นอย่างนี้แท้แน่นอนครับจ่ายตังค์เลยครับอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยจ่ายตังค์เลยนะครับ จัดว่าสวยนะครับ2499แม่ชีบุญเรือนเป็นคนปลุกเสกนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สวัสดีครับผม